The Looper Present คุณกำลังอยู่กับ The Looper วันนี้จะพาทุกคนไปดู คาเฟ่ลับใจกลางเมือง นรินคาเฟ่ นลินคาเฟ่ ตั้งอยู่ที่บ้านประชาสุขสันต์ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ห่างจากตัวเมืองสกลนครเพียง 29 กิโลเมตร คาเฟ่มินิมอล วิวภูเขา บรรยากาศสวยงาม feel camping จะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง หากคุณกำลังมองหา คาเฟ่ที่สวยงาม ไม่แพ้ใคร สาวกดอกไม้ คาเฟ่ พลาดไม่ได้นะครับ ต้องที่นี่ที่เดียว กับนรินคาเฟ่ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะนะครับ คำคมคาเฟ่ ถึงตอนเย็นเราจะดื่มเหล้า แต่ตอนเช้าเราก็ดื่มกาแฟ ความรักก็เหมือนบาริสต้า พอเปลี่ยนคน รสชาติก็เปลี่ยน เป็นคนไม่ลงทุนกับเสื้อผ้า แต่เน้นสรรหาคาเฟ่เปิดใหม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ของช่องเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ